ครับสวัสดีครับผมเป้นะครับอู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเราจะพามาชมกันครับ Coolant โชว์หน้าจอน้ำหายนะครับความร้อนขึ้นอย่าปล่อยไว้นะครับมาดูกันคันนี้เป็นอะไรบ้างมา ท่อน้ำหลังเครื่องนะครับเป็นจุดอ่อนมากๆที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เพราะว่าอยู่ด้านหลังเครื่องด้านหลังเครื่องตรงนี้มันจะอยู่ด้านหลังฝาสูบนะครับมันไม่สามารถมองเห็นได้ปัจจัยหลักๆของมันก็คือไว้ระบายความร้อนให้น้ำเวียนอยู่ในฝาสูบนะครับเมื่อน้ำหายความร้อนขึ้นไฟ Coolant โชว์นะเลยทำให้เครื่อง heat ฝาสูบมันก็เลยโก่งนะครับครับก็อย่าปล่อยไว้นะครับหากท่านใดที่ใช้ Mercedes-Benz นะครับแล้วมีไฟเตือนหน้าจอต่างๆนะครับให้รีบนำรถเข้าตรวจสอบก่อนนะครับมีอะไรแวะมาหาเราได้นะครับหรือปรึกษาอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้ครับฝากไว้ด้วยนะครับอู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวย